จากดาวรุ่งผมทรงโมฮอคผู้เป็นความหวังของชาติ สู่ชายที่ถูกโลกฟุตบอลผลักไสให้หายไปเงียบๆ เขาคือฟาโรห์น้อย ที่เคยทำให้ซานซิโร่ลุกเป็นไฟในวัยเพียง 19 ปี แต่แล้วโชคชะตากลับเล่นตลก เขาถูกความคาดหวังของประเทศบดขยี้ ถูกอาการบาดเจ็บเรื้อรังเล่นงานซ้ำแล้วซ้ำเล่า และถูกคำถามจากคนดูไล่ต้อนว่า เด็กคนนี้หายไปไหน นี่คือเรื่องราวของ El Shaarawy ชายผู้ที่มีทุกอย่างพร้อมเป็นตำนาน แต่กลับต้องสู้เพื่อไม่ให้หายไปจากความทรงจำของโลกฟุตบอล สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวที่เข้มข้น น่าสนใจ และเต็มไปด้วยความพลิกผันของนักฟุตบอลที่ครั้งหนึ่ง เคยได้รับการขนานนามว่า ฟาโรห์น้อย ผู้มีพรสวรรค์อันเจิดจรัส และถูกคาดหวังให้เป็นอนาคตของวงการฟุตบอลอิตาลี แต่ชีวิตของเขากลับต้องเผชิญกับวังวนของความกดดัน อาการบาดเจ็บเรื้อรัง และการดิ้นรนเพื่อหาที่ยืนในเส้นทางอาชีพที่เต็มไปด้วยขวากหนาม เรากำลังพูดถึงสเตฟาน เอล ชาราวี อดีตดาวรุ่งพุ่งแรงของเอซี มิลาน และทีมชาติอิตาลี ผู้ซึ่งเรื่องราวของเขาเป็นบทเรียนที่น่าประทับใจว่า ความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆ และการยืนหยัดในโลกฟุตบอลต้องอาศัยทั้งพรสวรรค์ ความมุ่งมั่น และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ บทที่ 1 กำเนิดฟาโรห์น้อย แสงสว่างจ้าที่เจิดจรัสและคำทำนายอันยิ่งใหญ่ สเตฟาน เอล ชาราวี เกิดเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 1992 ที่ซาวนา ประเทศอิตาลี โดยมีเชื้อสายอียิปต์จากบิดา เขาเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับสโมสรจิโรนา ก่อนจะย้ายไปร่วมทีมเยาวชนของเจนัว และฉายแววเป็นกองหน้าพรสวรรค์สูง ตั้งแต่อายุน้อยมากๆ ด้วยความเร็ว การเลี้ยงบอลที่พลิ้วไหว เทคนิคเฉพาะตัว และความสามารถในการทำประตูที่หลากหลาย ทำให้เขากลายเป็นวันเดอร์คิดที่ยุโรปจับตามอง สู่เอซี มิลาน ความคาดหวังระดับมหาศาล ในปี 2011 El Shaarawy ได้รับโอกาสครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต เมื่อย้ายไปร่วมทีมยักษ์ใหญ่ของอิตาลี อย่างเอซี มิลาน ซึ่งในขณะนั้นเต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ระดับโลก การมาถึงของเขาถูกมองว่าเป็นอนาคตของสโมสร และความหวังใหม่ของฟุตบอลอิตาลี โดยเฉพาะเมื่อได้รับฉายาว่า ฟาโรห์น้อย จากทรงผมอันเป็นเอกลักษณ์ และเชื้อสายอียิปต์ของเขา ทุกคนคาดหวังว่าเขาจะก้าวขึ้นมา แทนที่ตำนานที่กำลังโรยรา ฤดูกาล 2012-2013 จุดสูงสุดที่เกินกว่าใครจะจินตนาการ นี่คือช่วงเวลาที่สเตฟาน เอล ชาราวี เปล่งประกายที่สุดในอาชีพ ในวัยเพียง 20 ปี เขากลายเป็นกำลังหลักของเอซี มิลาน และระเบิดฟอร์มได้อย่างสุดยอด ยิงไปถึง 16 ประตูในเซเรียอาและ 19 ประตูรวมทุกรายการ ซึ่งถือเป็นจำนวนที่น่าทึ่งสำหรับปีกดาวรุ่ง เขามีจังหวะการเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจ ทำประตูสำคัญสำคัญได้มากมาย และเป็นศูนย์รวมความหวังของแฟนบอลมิลานที่กำลังเผชิญช่วงผลัดใบ เขาถูกยกย่องให้เป็น ดาวรุ่งที่ดีที่สุดคนหนึ่งในโลกในเวลานั้น สื่อมวลชนต่างประโคมข่าวถึงพรสวรรค์อันเหลือล้นของเขา และเชื่อว่าเขาจะก้าวขึ้นเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกได้อย่างแน่นอน การติดทีมชาติอิตาลีชุดใหญ่ และได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง ยิ่งตอกย้ำถึงสถานะของเขา แสงไฟทุกดวงส่องมาที่เขา ความคาดหวังพุ่งทะยานสู่ขีดสุด แต่สิ่งเหล่านี้เองคือจุดเริ่มต้นของบททดสอบอันโหดร้ายที่จะตามมา
บทที่ 2 วังวนแห่งความเจ็บปวด คำสาปอาการบาดเจ็บที่กัดกินอนาคต หลังจากที่ชื่อเสียงของ El Shaarawy กำลังพุ่งทะยานสู่จุดสูงสุด สิ่งที่ตามมาคือคำสาปของอาการบาดเจ็บที่ไม่ยอมปล่อยเขาไป และค่อยๆกัดกินอาชีพของเขาไปทีละน้อย อย่างโหดร้ายและต่อเนื่อง บาดเจ็บเรื้อรัง ซ้ำซ้อน และไม่หยุดหย่อน ตั้งแต่ฤดูกาล 2013-14 เป็นต้นมา ชีวิตของ El Shaarawy ต้องเข้าออกโรงพยาบาลและห้องกายภาพบำบัดเป็นว่าเล่น เขาได้รับบาดเจ็บซ้ำๆซากๆ ที่เท้าและกระดูกเท้า ซึ่งเป็นจุดสำคัญของนักฟุตบอลที่ต้องใช้ความเร็วและการเคลื่อนไหว อาการบาดเจ็บเพียงครั้งเดียวก็ว่าแย่แล้ว แต่นี่คือการบาดเจ็บแบบต่อเนื่องและเรื้อรัง ที่ไม่มีท่าทีจะหายขาด บางครั้งหายเจ็บกลับมาได้ไม่กี่เกม เขาก็กลับไปบาดเจ็บซ้ำอีกทำให้เขาพลาดการลงสนามไปเวลานานนับเดือน หรือบางทีก็เกือบทั้งฤดูกาล การผ่าตัดครั้งแล้วครั้งเล่า ความพยายามในการฟื้นฟูร่างกายที่ไม่รู้จบสิ้น มันคือการทรมานทั้งทางร่างกายและจิตใจ ร่างกายของเขาที่เคยพริ้วไหว กลับกลายเป็นเปราะบาง และไม่สามารถทนทานต่อการแข่งขันฟุตบอลระดับสูงได้อีกต่อไป ฟอร์มที่ตกต่ำและความเร็วที่หายไป เมื่อร่างกายไม่พร้อม สิ่งที่หายไปก่อนคือ ความเร็ว ความคล่องตัว และความมั่นใจที่เคยเป็นอาวุธสำคัญของเขา การเลี้ยงบอลที่เคยพลิ้วไหว เริ่มเชื่องช้าลง การจบสกอร์ที่เคยเฉียบคม ก็ขาดหายไป ฟอร์มการเล่นของเขาก็ตกต่ำลงอย่างน่าใจหาย จากเพชฌฆาตที่ยิงประตูเป็นกอบเป็นกำ เขากลายเป็นนักเตะที่นั่งสำรองเสียส่วนใหญ่ และเมื่อได้รับโอกาสก็ไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ดังเดิมอีก ความกดดันจากความคาดหวัง แฟนบอลที่เคยชื่นชมและคาดหวังในตัวเขา เริ่มตั้งคำถามและผิดหวัง สื่อมวลชนก็เริ่มมองว่า เขาเป็นดาวรุ่งที่ไปไม่ถึงฝัน หรืออีกหนึ่งพรสวรรค์ที่ถูกทำลายด้วยอาการบาดเจ็บ สิ่งเหล่านี้ยิ่งซ้ำเติมสภาพจิตใจของเขา
บทที่ 3 การหลงทางในเขาวงกตจากทีมใหญ่สู่การดิ้นรนหาที่ยืน เมื่อไม่สามารถรักษาฟอร์มการเล่น และสภาพร่างกายให้สม่ำเสมอได้ El Shaarawy ก็เริ่มถูกมองว่าเป็นส่วนเกินของเอซี มิลาน และชีวิตค้าแข้งของเขาก็เข้าสู่ช่วงการร่อนเร่พเนจร เพื่อหาที่ยืนในโลกฟุตบอล การย้ายทีมแบบยืมตัวที่ไร้แสงสี เอซี มิลานตัดสินใจปล่อยเขาออกจากทีมแบบยืมตัวไปยังสโมสรต่างๆ เพื่อให้เขามีโอกาสลงสนามและเรียกฟอร์มกลับมา แต่โชคชะตาก็ยังไม่เป็นใจ โมนาโก เขาถูกปล่อยยืมตัวไปโมนาโกในปี 2015 แต่กลับไม่สามารถปรับตัวเข้ากับทีมได้ และได้รับโอกาสลงสนามน้อยมาก ทำให้ฟอร์มการเล่นยิ่งตกต่ำลงไปอีก สถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าไม่ออก การยืมตัวที่ไม่ประสบความสำเร็จทำให้เขายิ่งถูกลดคุณค่า และกลายเป็นนักเตะที่ไม่มีใครต้องการอย่างแท้จริงในเวลานั้น อนาคตของเขาเริ่มมืดมนลงทุกที การก้าวสู่ดินแดนแห่งมังกร การตัดสินใจที่ผิดพลาด ในปี 2019 หลังจากที่พยายามกลับมาแจ้งเกิดกับโรม่าได้ในระดับหนึ่ง El Shaarawy กลับตัดสินใจย้ายไปค้าแข้งในลีกจีน กับสโมสรเซี่ยงไฮ้เซินหัว ด้วยค่าเหนื่อยที่สูงลิบหลิ่ว การย้ายไปจีนถูกมองว่าเป็นการทิ้งอนาคตในฟุตบอลยุโรป และเป็นการเลือกเงินมากกว่าความทะเยอทะยานในการเล่นฟุตบอลระดับสูง แม้จะได้รับค่าเหนื่อยมหาศาล แต่เขากลับไม่สามารถสร้างผลงานโดดเด่นอะไรได้ และดูเหมือนว่าไฟในตัวจะมอดลงไป นี่คือช่วงเวลาที่หลายคนคิดว่า อาชีพของเขาได้จบลงไปแล้วในระดับสูงสุด
บทที่ 4 การทวงคืนบัลลังก์กลับสู่โรม่าและจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้
ในวันที่หลายคนถอดใจและคิดว่าสเตฟาน เอล ชาราวีได้จากโลกฟุตบอลระดับสูงไปแล้วอย่างถาวร แต่เขากลับแสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณนักสู้ที่น่าทึ่ง กลับสู่โรม่า บ้านที่สองที่พร้อมให้โอกาส ในช่วงต้นปี 2021 เอล ชาราวีตัดสินใจกลับมาสู่สโมสรโรม่าอีกครั้ง การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่ในฐานะซุปเปอร์สตาร์ แต่เป็นการกลับมาในฐานะนักเตะที่ต้องการโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง ภายใต้การคุมทีมของโชเซ่ มูรินโญ่และต่อด้วยดานิเอเล่ เดรอสซี เอล ชาราวีได้รับโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอมากขึ้น เขาเรียนรู้ที่จะปรับบทบาทการเล่นให้เข้ากับสถานการณ์ เล่นได้หลากหลายตำแหน่งมากขึ้น ทั้งปีกซ้าย ปีกขวา และบางครั้งก็เป็นกองหน้าตัวต่ำ ความมุ่งมั่นที่ไม่เคยตาย บทบาทจอมพลังแห่งปีศาจแดงดำ แม้จะไม่ใช่ดาวยิงสูงสุดเหมือนในอดีต แต่เอล ชาราวีได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ ความทุ่มเท และความฟิตที่กลับมาอย่างน่าทึ่ง เขากลายเป็นผู้เล่นที่เต็มไปด้วยพลังงาน วิ่งไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ลงมาช่วยเกมรับ และยังคงมีความสามารถในการสร้างสรรค์เกมรุก และทำประตูสำคัญสำคัญได้เสมอ เขากลายเป็นผู้เล่นที่โรม่าขาดไม่ได้ เป็น super sub หรือเป็นตัวจริงที่พร้อมสร้างความแตกต่างได้เสมอ เขาคือส่วนหนึ่งที่ทำให้โรม่ากลับมาแข่งขันในระดับสูงได้อีกครั้ง และทำผลงานได้ดีในฟุตบอลยุโรป บทสรุปของฟาโรห์น้อยที่เติบโตเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่ง ชีวิตของสเตฟาน เอล ชาราวี คือบทเรียนอันล้ำค่าที่ตอกย้ำว่า แม้คุณจะเคยล้มเหลว เคยเผชิญกับความเจ็บปวด และเคยถูกตั้งคำถามในพรสวรรค์ แต่ถ้าคุณมีความมุ่งมั่น มีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และพร้อมที่จะเรียนรู้และปรับตัว คุณก็สามารถทวงคืนความสำเร็จ และพิสูจน์คุณค่าของตัวเองได้เสมอ จากฟาโรห์น้อยที่แบกรับความคาดหวังมหาศาล สู่นักสู้ผู้แข็งแกร่งที่ผ่านทั้งความเจ็บปวดและการดิ้นรน สเตฟาน เอล ชาราวี ได้เขียนตำนานบทใหม่ให้กับตัวเอง และพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า พรสวรรค์อาจทำให้คุณเริ่มต้นได้อย่างรวดเร็ว แต่ความมุ่งมั่นและความอดทนต่างหากที่จะพาคุณไปสู่จุดสูงสุดได้อย่างแท้จริง